เรามาอุดหนุนลอตเตอรี่คุณแม่นะคะ
มาจ้าพี่น้องค่ะ
คุณแม่รวยตายแล้วค่ะ
เมื่อไรเลขอันสิออกเหรอ
เศรษฐีปลอมมาขายลอตเตอรี่ด้วยท่าน
วันอาทิตย์จ้า
วันอาทิตย์นะคะพี่น้องวันอาทิตย์สีแดงนี่ตอนช่วงนี้นะคะ
เศรษฐีปลอมมาแอบขายลอตเตอรี่หรือเปล่านี่แม่
โอ้ย
แม่เคยถึกไปค่ะนี่ นี่แม่จำเคยไปทำมันเหลือเคยถึกปะ
มันบ่เหลือจากเที่ยจ้ะ
เด้
จ้ะ
ขายดีดิ
ก็เหลือจักใบนี่แม่ลอยบ่
ประมาณโล
มันก็ไกลหมดแล้วแต่ว่าคนละหลาย
จัก 200พุ่นเนาะจ้ะ
อาจจะ
200รอต่อป่ะแม่
เหมาให้แน่
ว่ามาใส่ละแม่เอ้ย
เหมาไปเลยลิงจ้า
มาค่ะแม่เอ้ยตอนนี้ก็ขายขึ้นกันนะ
ฮะ
มันก็ขายเหมือนกันค่ะ
ขายอยู่ไหน
แต่ก่อนค่ะแม่
แต่ก่อน
เออเดี๋ยวนี้บ่ได้
มันแพงอย่างนี้นะบ่ได้
แมน
มันแพงเอาขายบ่ได้เลยค่ะยัน โลบจะกินนกขายดีลงทุนนะ นี่เศร้าแตะโดดแล้วมันบ่ได้ค่อยได้หยัง
ขายอยู่ บ่ได้หยังนะ
คันแม่ได้โคตาแม่นอยู่คันบ่ได้โคตาม
บ่ได้โควตารับมา
เด้
ตามทุกงวดตามที่ยี่ปัวเขาสิกำหนดให้
เด้ อืม วันนี้สิมี7บ่
เจ็ด เนี่ย
70แต่แม่นางว่าก็สิได้70นี่
เอ้าก็
เออโอ๊ยคือหลายใบแท้นี่
วันเกิดองค์พระวันที่7
เจ็ดเดือนใด
เดือนธันวาเนี่ยเลขออกวันที่ 1 5 5หล่อเก้าเนาะแล้วก็วันที่7กับองค์พระ
เอาติ แต่ก่อนจะบอก70ติ
วันที่9กะ
ยามมันออกรอบเก่าอยู่เด้อค่ะ
หือ แต่วันหนึ่งนี่อย่างออกองค์พระวันที่ เราพอสอบเกิดเราเกิด 521
เอา 30 ล้านไปเลยท่านมันค่อยบ่ได้เฮ็ดงานอีกต่อไป มันจบไปเลยค่ะ เปิดอเมซอนเปิดปั๊มไปเลยค่ะ
<laughs> เนาะ
ก็อยู่ไสเนี่ย
ไอ้
ไม่ใช่วานค่ะแม่
บ่ใช่ว่านี่ล่ะแม่
บอก
ที่โรงทานนี่แหละแม่
บอก
แล้วพรุ่งนี้น้องหานรู้ใช่
เนี่ย30 ล้านเนี่ย
จักบาทละแม่น่ะ
700
แน่
ไม่แพงนะ700
อืม
ฮะ
ไม่แพง 700เจ๊แม่งมาขาย750
เท่าไหร่ ถ้ามีสติด้วยค่ะ จักซองใบบ่มีติแม่
บ่มี
โอ้ยหาวันเดียวก็ได้หรอต้นเอ้ย
เนาะ
สติค่ะท่านเอานี่ดี โอ้ยมัน 70
70
อันนั้นมัน70วันเกิดเราวันเกิด
เนาะ
เราเกิดอัน5ธันอันเราเกิด7ธันวาในหลวงรัชกาลที่9เกิดวันที่5ธันวาองค์พาเกิดวันที่7 ธันวา
โอ
หม่อม้ศรีรัตน์เกิดวันที่9ธันวา
ติ
แม่น
อ่ากำลังเก่ง
ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นป่วยมันก็สิบ่ออกใส่วันเกิดลูกเรานี่บ่
มันเก็บแป๊บก็หลายใบพุ่นเนาะยังมีสองใบอ่ะสองใบหนูได้บ่
บ่มี
มันก็หลายอยู่บาทเนาะ
บ่หลายสองใบมันมีแต่70เนี่ย
มันเทดวงบ่ฮอด30มันเทดวงฮอด12สิมันก็สิบ่ได้เด้
ลูกมันบ่แน่หรอกลูก
เนาะ <laughs> มันก็หลายนี่เดี๋ยวได้อยู่แล้ว เอานี่เด้07นี่เด้
ใบเดียว
ไปเดียวก็เอาละ6 ล้าน
งวดก่อนโอ๊ย ออกตรงบ่น้อ ตัว70กับ07
ใจ
เนี่ย2ใบ2ใบจักบาทซั้นแม่200
220ซื้อซอยแม่แหน่โอ๊ยจนร้านอาหารจนเราได้มานั่งพักแล้วเนี่ย
มันหลายเนาะแม่มันหลายแม่นบ่ลอตเตอรี่มันล้นตลาดคนซื้อในเว็บก็หลาย
แม่น แม่น
ในเว็บเขา
ซื้อในเว็บนะแบบนี้นะบ่เสี่ยงเนาะแต่ถ้าถูกรางวัลที่1 30ล้านนี่อาจสิเสี่ยงอยู่เพราะว่าลอตเตอรี่อยู่นำเพิ่นเนาะ
แม่อยู่คนบ้านไหน
อยู่เลย
อ๋อว่าอยู่คือเว้า
โอ้แต่ว่าคนบ้านคนวังสะพุงก็มาขายหลายเดะแม่บัดสมัยก็หลายหลาย
แม่น แม่น
มันหลายแรงติเลยได้มาขายพี้ติแต่ปกติคนอยู่พี้ก็หลายอยู่แล้วเนาะ
แม่น
นี่เจ้าที่เนาะ
ฮะ
เจ้าที่เขาเยอะกับหม่องมันคักๆเนาะ
อืม
แม่น
บ่หม้องไปเอาก็ไปเอาอยู่พู้นอยู่นะ
แต่ก่อนน่ะก็ไปแต่ก่อนน่ะไปขายอยู่เชียงใหม่แล้วทีนี้ลอตเตอรี่น่ะมันแพงเกินเนาะเราไปบ่ได้ค่าใช้จ่ายหลาย
แพงจ้ะแม่นอีหลีแม่ แล้วมันไปเราไปขายต่างถิ่นเนาะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนาะเพราะเราบ่ได้อยู่บ้านเราเนาะ
โอ้ นครพนมเชียงใหม่น่ะแต่ก่อนมัน500กว่าโดยสารน่ะทีนี้มัน600
อืม อืม
อืม
เราลงอาเขตปั๊บเราต่อจากอาเขตไปคิวรถช้างเผือกต่อจากคิวรถช้างเผือกไปเชียงดาวข้ามไปอีก3อำเภอเนี่ยไปขายนะบ่ไหว
อืม
บ่ไหวนี่คือค่าใช้จ่ายหลายแล้วก็เมื่อยรถอีกเนาะ
แม่นอยู่แม่แม่นอีหลีล่ะหวาถ้าอายุหลายขึ้นมันคือว่าล่ะจ้ะจั่งอั่น
อันอยู่เลยนี่เราขี่รถมามันก็บ่ไกลแม่นบ่เนี่ยเราก็มาพักอยู่อุดร
ก็แม่นอยู่จ้ะแม่น
พักอยู่อุดร
เลยก็นี่เนาะจ้ะเข้าหนองบัวลำภูมานี่ก็แม่นแล้วเนาะเข้านากลางนาเกิงออกมานี่
แม่น เราก็เช่าบ้านอยู่อุดรแล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะมาขายอยู่หนองหาน
จ้า ถ้ามื้อแลงว่าสิไปตลาดนี่เดะว่าสิพากันไปตลาดลงข้าวอยู่หนองบัวลำภูตลาดเขาเอิ้นตลาดอิหยังตลาดลงข้าว
โอ้โห
ตลาดอิหยังแม่ตาอาหารป่าน่ะแหม
ตลาดปลาเนี่ย
โอ้ตลาดเขาป้าน่ะบ่
เออจ้ะตลาดลงข้าวแหม
อ๋อ อืม
มันก็บ่ไกลจากอุดรเนาะว่าสิไปหาซื้อของป่าอยู่นี่อ๋อ70ก็หลายอยู่มีแต่ว่า07บ่หลายเนาะ
แม่น แม่นอันนั้นใบละ100
อ่ะสื่อเอาโซ่กับแม่แล้วจักไปจักไป
70อันนี้ก็07เอากลับกันจั่งซี้บ่ท่าน
แล้วแต่ท่านต่อ6
เนาะ
ล้านก็อ่านไปหรอกค่ะ
เออท่านก็บ่ได้ว่าเดะค่ะท่านเด้อแม่เด้อละไปเด้อซั้นเด้ออันนี้มัน
ไปต่อยอดต่ออะไร
จ้า
หลายโพดเนาะที่อนุญาตดวงบ่กันดวงขึ้นก็สิไคอยู่ก็หลายโพดเนาะก็อยาก
แม่พักอยู่หนองหานใช่อุดร
พักอยู่อุดร
แบ่งขายกับแฟนบ่
บ่แบ่งขายกับลูกจ้ะ
ลูกอยู่ไสล่ะ
ลูกก็พักขายอยู่อุดร
ลูกเป็นผู้ชายบ่
ลูกเป็นทอม
ติแม่ โอ้ ขยันเนาะ
ลูกเป็นผู้หญิงแล้วเป็นทอม
ติ
แม่จะหัวทำไม
เอ้า
พวกหนูก็เป็นเทยค่ะ
เออ
อ๋อ แล้วมันอะไร
เป็นยังไง มีผู้สาวบ่
มีจ้ะ เอาเมีย
โอ้ย ได้เมียแล้ว
เออ จะเข้าหานั่นล่ะแม่ หาอยู่
เออ ปัญหาเขาเสริมกันแม่
แต่ผู้เฒ่าสมัยแต่เก่าอยากให้
ลูกนำมา
ลูกมีครอบมีครัว
อยู่อุดร เราไปที่นี่ก็เลยไปผู้สาวไทยอุดร
เออ ก็ดีแล้วล่ะ
จ้ะ
เขาขายอยู่ไสล่ะตอนนี้
ขายอยู่อันแถวตลาดไทยศรี
โอ้ กำลังสิว่าดิ ฉันกำลังสิว่าดิ
แต่อุดรก็หลายหลาย เห็นบ่อัน
ฉันกำลังสิว่าไทยศรีบอก
อันอยู่อันตลาดอันนี้ก็ ตลาดเม็กเนี่ยค่ะ ตลาดอิหยังคะ เออ ห้วยอิหยังคะ
ตลาดบ้านห้วย
เออ บ้านห้วย
โอ้ อันนั้นมันเป็นแผงมันเนาะ
เออ
อันนั้นบ่จ้ะ
มันเป็นเจ้าใหญ่เนาะ
อยู่เยื้องๆ มาทางนี้เฮียจ้ะ
บ่ หมายถึงว่าอันตลาดหลายละ บางหลายสุดก่อนหมู่อยู่หั่น เต็มมาใหญ่อยู่ตลาดบ้าน
ไอ้แม่มาแววอยู่นั่นล่ะ เลขสุดห้าใบ
เดี๋ยวนี้เซาขายแล้วติ ไชยวานนี้คนขายหลายบ่
หลายแม่ ล้นตลาดคือกัน
แม่ว่าสิบิดไปเนี่ย แล้วมันไกลบ่
หลาย
ไปโลด ไปหาดวงแม่มัน
บ่จ้ะ ถึง ประมาณ 20 โลนี่ล่ะ 20 กว่า 21 22 โลนี่
จากนี้ไปนะ โอ้ มันก็ไกลอยู่ จากหนองหาน เอ้ย จากอุดรมาหนองหานก็ประมาณ
พอๆ กัน ไม่ อันนี้ใกล้กว่า
อันนั้นไกลก่อน
อัน
มาแม่ เข้ามาจ้า
บ่ จากนี้ไปอันไชยวานมอก็แม่นบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
ไม่ไกลสู้ นี่ลัดไปนี่
ฮอดหนองเม็กก็ฮอดแล้วแม่ ฮอดหนองเม็กแล้วก็เลี้ยวเข้า
บ่
นี่ขี่ไปนี่หนองเม็ก
หนองเม็กก็ไปขายก็ได้ ไปขายหนองเม็กก็ได้
4-5 โล
หนองเม็ก
มันหลาย ใส่ก็หลายจ้ะแม่
ไปฮอดหนองเม็กแล้วแม่ก็ขี่รถกลับ ขี่ไปนำคิงข้างทางแล้วก็จอด แล้วก็ตีรถกลับมาฮอด
เอ้ย แม่เราสิบอกรางวัลใหญ่นี่เด้
<laughs>
ส่วนมากคนถืกนำมัน
ไม่มีฮอดอันนี้
นำแผงนั่นสิเด้
จ้า
ส่วนมากคนถืกนำแผงสิเด้ท่าน ขี่รถขายดิ มันถืก ยายบ้านดงเย็นก็ถืกสิล่ะ
เด้
6 ล้าน
เออ มันถึงแล้วเมื่อวาน
เอาลำลาพี่น้อง ลำลาพี่น้อง ว่าจะเอารางวัล
ไปแล้วค่ะพี่น้อง ได้ 6 ล้านแล้วเด้อค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ วันนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาอีแม่เข้ามา สวัสดีค่ะ